แล้วใช่ไหม
อ้าวเดี๋ยว
ค่ะ
อ๋อ
ภาพบรรยากาศเรื่องของขบวนพาเหรดที่เราบอกคุณผู้ชมไปมีเบื้องหน้าเบื้องหลังที่พี่โอบอกว่าหลุดหลุดฮาฮาเนี่ยเดี๋ยวขอยก่ย่อไปวันพรุ่งนี้กันละกันนะคะ
อืม ค่ะ ใช ดี
อ๋อ
เพราะว่าดูเวลาตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะไม่พอคุณผู้ชมจะไม่เต็ม่อิ่มแต่มีเรื่องของการเปิดตัวบาสในการแข่งขันด้วยเอา
ค่ะ ใช โอ้ ยใช
อ๋อ
มาฝากคุณผู้ชมสักนิดนึงหลายๆท่าน
่ บาสเกตบอยโอ้โห
ใช่ไม่ได้ชมการถ่ายทอดสดวันนี้มีมาให้ชมค่ะ
ใช่
โอ้โห
หล่อที่สุดในประเทศไทยนะ
ครับ
กัปตันทีมคุณหลุยส์สกอตค่ะ
มีอาเล็ก อะไรคุณอ้วน คุณบอมตานินโอ้โหมีเยอะมากคุณเพื่อนอาโปโอ้โห
คุณอ้วนรังสิตนี่เขาก็เป็นนักบาสนะ
นี่คือทีม
23 คนน่ะทั้งหมดค่ะ
บาสเกตบอยที่หล่อที่สุดในประเทศไทย
เก็ตบอย
มีคุณอเล็กธีรเดชด้วยของพี่จอย
และ ใช่โอ้ยมีทุกคนเลย หลายคนมากคือพวกนี้เขาเป็นนักบาสมาก่อนนะแล้วตัวสูงๆกันทั้งนั้นเลยอะรับรอง
อืม
นี่ดูลีลาแต่ละท่าน
แต่เดี๋ยวเหอะจะไปโชว์มอบความสุขให้กับแฟนๆทางบ้านนะแต่เรื่องราวเนี่ยจะเป็นยังไงไปโชว์ที่ไหนติดตามช่อง3เราได้
เปิดตัวไปแล้วนะคะในงานม่หกรรม
ใช
46 ปีไทยทีวีสีช่อง 3 สำหรับบาสเกตบอย
ใช่แล้ว
เท่มากเท่มาก
นี่คุณบอมธนินด้วยคุณบอมธนินส่วนสูงนี่
ชอบอ่ะ นี่
ผมก็ลุ้นว่าจะมีใครดังนะ
นี่น้องอเล็กน้องอ
นี่
นี่อเล็ก
เล็ก
โอ้ สูงยาวเขาดีนะฮะ
เนาะทุกคนเลยอ่ะรอกรี๊ดเตรียมกรี๊ดนะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะทิ้งภาพบาสเกตบอยเอาไว้ฝากคุณผู้ชมตรงนี้กันแล้วกันนะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะลากันไปตรงนี้เดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ในเรื่องเล่าเช้านี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ